ยางรถยนต์ที่ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนาน จะไม่สูญเปล่าและเป็นขยะอีกต่อไป เมื่อพันจ่าเอกชัยรัตน์ วรรณอุบล นำทีมชาวบ้านชุมชนบ้านป้อม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ใช้โรงเรียนวัดพระงาม เป็นศูนย์การเรียนรู้ สร้างสรรค์ผลงานจากยางรถยนต์ อย่างน่าทึ่งมากเลยทีเดียว
อีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีก็คือการทำเฟอร์นิเจอร์จากยางรถยนต์นะครับ ซึ่งแนวคิดการทำเฟอร์นิเจอร์จากยางรถยนต์เนี่ย ก็เริ่มมาจากว่า ในกระบวนการในการผลิต สิ่งของสิ่งประดิษฐ์จากยางรถยนต์เนี่ย มันเริ่มจะมีจุดอิ่มตัวแล้วนะครับ ก็เลยมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของเชิงพาณิชย์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็เลยคิดว่า ยางรถยนต์มันน่าจะสามารถทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ในรูปแบบต่างๆได้ เริ่มจากการทำแบบง่ายๆนะครับ เอายางรถยนต์มาซ้อนมาติดกัน แล้วก็เอาแผ่นไม้อัดบ้างอะไรบ้างมาปิด ก็ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นที่นั่ง แบบง่ายๆ ต่อมาเนี่ยก็มีการคิดค้นเอายางมอเตอร์ไซค์นะครับเข้ามาประยุกต์ร่วมกับยางรถยนต์เนี่ยก็เอามาเป็นรูปแบบต่างๆ เอามาสานให้เกิดงานที่มันมีความสวยงามมากขึ้น มีการขึ้นรูปมีอะไรพวกนี้ แล้วก็การให้สีที่ที่มีความโดดเด่นเป็นเป็นลักษณะเฉพาะของยางรถยนต์เขา
วิทยากรเนี่ยมาแนะนำการใช้ วัสดุวิธีการปฏิบัติขั้นตอนในการทำเฟอร์นิเจอร์ นะครับทุกขั้นตอน มีกระบวนการในการทำที่ถูกต้องนะครับพวกเราสามารถเข้าใจง่ายนะครับเป็นการกระทำที่ไม่ลึกซึ้ง ซึ่ง ประชาชนทั่วไปก็สามารถทำได้ครับไม่มีเทคนิคอะไรมากมายครับ
ก็มันเป็นเป็น แนวความคิดที่ดีเพื่อก็จะกำจัดพวกขยะพวกนี้เอามาทำให้เป็นประโยชน์
พอมีกิจกรรมนี้เข้ามานะคะ ก็จะทำให้ชุมชนของเราเนี่ยมีความรู้แล้วเราก็สามารถที่จะมาพัฒนาต่อยอดและเป็นรายได้ให้กับ สมาชิกในครอบครัวนะคะ เป็นรายได้เสริมได้ด้วยค่ะ
ต้องยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์นี้คือ เราเราเพิ่งเคยเห็นจากที่นี่คือเห็นกระบวนการทำที่ที่เต็มรูปแบบรู้สึกว่ามันได้ รีไซเคิลนะเนาะรีไซเคิลสิ่งที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วอะกลับมาทำให้มันเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้นก็นับว่ามีผลประโยชน์ต่อชุมชนมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
มีหน่วยงาน มีโรงเรียนหรือไม่ก็ รีสอร์ทต่างๆเนี่ยมาสั่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับเอาไปตั้งนะครับ ซึ่งมันคุ้มค่านะครับ มันไม่แพงนะครับ ลูกค้าที่ชื่นชอบในลักษณะงานประเภทนี้โดยเฉพาะงานที่ที่เป็นชิ้นงานที่ทำ handmade เนี่ยทำด้วยมือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือแม้แต่ต่างชาติเองเนี่ยเขาชื่นชอบนะครับ
โซฟาที่ทำนี่มันดูแล้วแข็งแรง แล้วนั่งแล้วนิ่ม นิ่มแข็งแรงแล้วก็ไม่หรูหราไม่แพ้โซฟาที่ว่าเขาทำเป็นยางเป็นอะไรแล้วแน่นอน อันนี้ดี
ผู้ที่เข้ามาเรียนรู้เนี่ย ค่อนข้างจะมีอายุพอสมควรผมก็มองมองในเบื้องต้นว่าจะไหวไหมแต่เนื่องจากว่าทำไปแล้วเนี่ย มันมันมีความรู้สึกว่า มันทึ่งอะครับ ต้องเรียนตรงนี้ว่าผมมีความชื่นชมมากๆกับกับคนที่มาเรียนรู้ทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดีซึ่งผมผมมองว่าเป็นอะไรที่ที่น่าประทับใจและคิดว่า ถ้าเรามีองค์ความรู้แล้วเราถ่ายทอดไปให้มากกว่านี้ ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าทีมงานที่โรงเรียนวัดพระงามเนี่ยน่าจะทำได้นะครับ
ขอเชิญทุกท่านถ้าจะสนับสนุนก็ มา ซื้อซื้อของจากที่ชุมชนทำ
นั่งยางไม่น่ากลัวอย่างที่คิด แต่หากเป็นการนั่งบนเฟอร์นิเจอร์ที่ผลิตจากยางรถยนต์ หลากหลายแบบ หลายสไตล์ และดูเหมือนว่าจะนั่งนุ่มสบายด้วยซ้ำ จากขยะที่ไร้ค่าสู่สัมมาชีพที่พอเพียง
Yes, I can.